นี่นะครับ แม่ผึ้งเข้าที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปสร้างรังรอบใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู รังกับน้ำอีกทีครับ แล้วก็ หัวน้ำ หัวน้ำสี เข้มนะครับ มีดอกมะขามดอกพิกุลครับแล้วเกสร ต้นทองอุไรนะครับ ผึ้งครับผม ดูรัง นี่นะครับ สามแผ่นประมาณนี้ครับอ่อนๆเลยครับผม เหลืองนวลข้างในขาวจั๊วะ นะครับรังนางฟ้าครับวันนี้ สำหรับรังนี้ ก็ต้องตีเลยนะครับ เจอปุ๊บต้องตีเลยครับ อยู่แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับผม ก็พวกเผาเยอะนะครับก็ไม่ยอมทำตามธรรมเนียมไม่มีจรรยาบรรณนะฮะ มา เจอที่หลังนะครับกับพวกผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองผิดนะครับ แต่ก็พานเผาผึ้งเลยนะครับ เพราะรู้ว่าเราหมายไว้นะครับ ไม่รอให้มันเต็มด้วยนะครับ อ่ะโอเครังนี้เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยดีหนุนแม่ผึ้งเข้า กลับกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปสร้างรังต่อได้นะครับ แบบนี้โอเคครับผม เสร็จสิ้นภารกิจสวัสดีครับ